หลงป่าดีกว่าหลงโลก คำพูดที่ว่าชีวิตคือการเดินทาง การเดินทางเป็นกำไรของชีวิต แต่ทางที่เดินนั้นต้องเป็นทางที่ดี ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าเป็นทางดีก็เป็นกำไรไป แต่ถ้าเป็นทางที่ชั่วก็อัปรีจันไรไป คำพูดที่กล่าวอ้างข้างต้น ถ้าเป็นจริง ท่านพ่อลีคงหาบหามกอบโกยเอากำไรชีวิตมาได้มิใช่น้อย เพราะท่านชอบการเดินทางที่ดีและประเสริฐ ท่านชอบท่องเที่ยวไปทั่วทุกหนแห่งด้วยปลีแข้งสองเท้าก้าวเดินดุ่มๆ ตะลุยตามป่าเขาลำเนาไพร อาศัยอยู่ตามท้องถ้ำไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ท่านถือว่าชีวิตที่หยุดอยู่กับที่ เหมือนรถไฟหยุดนิ่งไม่วิ่งออกจากชานชาลา ไม่มีประโยชน์ มีแต่จมปลัก เมื่อใดก็ตามที่ล้อหมุน ก็เกิดประโยชน์ต่อผู้คนที่สัญจรไปมา ท่านพูดให้ลูกศิษย์ฟังอย่างน่าคิดมากว่า คราวหนึ่ง ท่านเดินทางเข้าไปในป่าลึกทางภาคเหนือ เดินวนเวียนหลงป่าอยู่หลายวัน แล้วก็ไปเจอชาวป่าชาวเขากำลังทำไร่ พวกเขาเห็นท่านเข้าก็แสดงความสงสาร จึงพูดขึ้นว่า ท่านครับ ท่านจะมาหาความลำบากทำไม ป่านี้เป็นป่าใหญ่ พวกผมเองยังไม่กล้าเดินเข้าไปในที่ลึกๆเปลี่ยวๆ สัตว์ป่าช้างป่าเสือสาราสัตว์ก็มีมาก อันตรายทั้งนั้น ถ้าท่านจะยังเดินบุกต่อไปอีกก็มีแต่จะตายเปล่าๆ โยมเอ๋ย อาตมาหลงมาหลายวัน ก็ยังน่าชื่นชม ถ้าอาตมามาหลงโลก โยมจะชื่นชมไหม ท่านตอบแล้วกล่าวสอนเป็นธรรมว่า หลงโลกนี้หลงมาแสนนาน หลายภพหลายชาติ สร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้จักเบื่อหน่าย ไม่คลายความกำหนัด พวกโยมที่ปลูกเผือกปลูกมันอยู่นี้ ไม่รู้จักเบื่อบ้างหรือ หลงทางหลงป่าเพียง 2-3 วัน เหนื่อยหน่อยเดี๋ยวก็หาทางออกเจอ แต่หลงโลกอันย้อมด้วยกิเลสเป็นเครื่องฉาบทานี่สิ โยมเอ๋ย ตายจากความดีอย่างเดียว ตายเข้าโลงแล้ว เขาเอาไปเผาไฟยังไม่รู้สึกตัวเลย ท่านพูดเพียงเท่านี้ พวกเขาฟังแล้วก็ยังงงๆ แล้วท่านก็ลาชาวบ้านป่า ให้พร แผ่เมตตา กุลีกุจอเดินลับสายตาเข้าสู่ป่าทึบ เหมือนเดินเข้าสู่บ้านอันเป็นสถานที่ปลอดภัย เข้าสู่อ้อมกอดแห่งพระธรรมวินัย ยังถ้อยคำอันน่าสะกิดใจ ทิ้งไว้ให้พวกเขาได้คิด หรืออาจจะไม่ได้คิด ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนคิดว่าควรนำมากล่าวไว้ในหมวดนี้ คราวหนึ่งท่านพ่อลีเดินทางไปพักที่อุดรหนึ่งคืน รุ่งขึ้นได้เดินทางเข้ากรุงเทพ แล้วย้อนกลับไปยังวัดสุปัตจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อประกอบงานพิธีฉลองพระบรมธาตุโดยบัญชาของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วงเล็บ ติดโส อ้วน เมื่อเสร็จพิธีนั้นก็ได้เดินทางไปอบรมทางจังหวัดอื่น มีศรีสะเกษ สุรินทร์ นครราชสีมา สระบุรี และลพบุรีโดยลำดับ แล้วจึงกลับเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ในระหว่างพักที่จังหวัดอุบล ท่านได้โต้ตอบกับสุภาพสตรีสาวสวยคนหนึ่ง ใจความนำมาย่อๆว่า ท่านอาจารย์ทุกวันนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ใคร่จะมีเวลาให้ญาติโยมทางนี้ได้พบหน้ากันเลยนะ เขาต่อว่าท่านแบบบ่นๆ อาตมาก็ไม่ชอบดูหน้าคนเสียด้วย ชอบแต่ดูใจคน ท่านตอบสั้นๆอย่างกินใจความกว้าง ท่านอาจารย์บวชมานานหน้าตาก็ออกจะหล่อเหลาเอาการ ไม่อยากสึกบ้างหรอ เขาถามเหมือนพอใจในตัวท่าน แล้วทำตาชะมดชะม้อย ขยับเอียงซ้ายเอียงขวาตามมารยาหญิง การสึกหรือบวชมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวย ไม่สวย หล่อไม่หล่อของคนหรอกโยม มันอยู่กับใจที่มีกิเลสต่างหาก ท่านตอบด้วยกิริยานิ่ง มีคนนั่งฟังหลายคน ต่างก็ยิ้มน้อยๆ ที่นานทีเห็นท่านถูกสตรีรุกด้วยวาทะ ท่านก็รับด้วยคารมคมแห่งธรรมะ แล้วท่านก็กล่าวสอนเป็นธรรมะเปรียบเทียบว่า รูปร่างหน้าตาของคนบางคน หน้าดำเหมือนกับก้นหม้อก็ยังสึกได้ จะหล่อหรือขี้เหร่ มันไม่ได้เป็นเครื่องวัดว่าใครดีกว่าใคร ใครกิเลสน้อยกว่าใคร ใจต่างหากที่เป็นตัวมารร้ายทำให้คิดปรุง พระพุทธเจ้า พระอานนท์ พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร พระมหากัจจายนะ ท่านหล่อเหลาเอาการ ไม่เห็นมารที่ไหนมาแหยมท่านได้ และไม่เห็นท่านสึก เพราะท่านหลุดพ้นเรื่องขี้ๆเหล่านี้ ขี้โลภ โกรธ หลงไงละโยม สตรีสาวนางนั้นนั่งฟังตาแป๋ว เมื่อเจอคำว่าขี้ๆที่ท่านหมั่นสาธยาย เธอนั่งนิ่งไม่โต้ตอบ จะเป็นเพราะว่าเธอซึ้งใจในพระธรรมที่ท่านสอน หรือเป็นเพราะว่าเธอก็เคยเห็นขี้ของเธอเอง ว่ามันน่าเกลียดเพียงใด เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเรื่องใบหน้าอันแสนสวยของเธอ เมื่อเธอนิ่ง ท่านพ่อลีผู้มีปัญญาก็รุกต่อ เหมือนนักรบเห็นข้าศึกตัวฉกาจเพลี่ยงพล้ำ ก็กรูเข้าไปหมายปลิดชีวิต หรือเสมือนเสือเห็นลูกกวางน้อยๆหลงฝูง หมายกระโจนเข้าตะปบให้สิ้นชีวิต ท่านจึงกล่าวด้วยเสียงที่เข้มแข็งว่า โยมลองพิจารณาถึงความเป็นจริงดูสิ ว่าอาหารที่อยู่ในชามข้าวของเรานี้ มันก็ดีขณะเวลาที่อยู่ในปากเท่านั้น ประเดี๋ยวอีกไม่นานไม่ช้า มันก็กลับกลายเป็นของเสียบูดเน่าเท่านั้น ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่น่ายินดีและน่าพอใจ พอที่จะไปยุ่งไปยินดีกับมันนักหนา สตรีและบุรุษที่อยู่ร่วมกัน รักกัน ส่วนมาก เพราะอำนาจกาม ธรรมชาติของกาม ใหม่ๆก็มีรสอร่อย นานไปก็เป็นของบูดเน่าเสียเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าไม่มีธรรมเสียอย่างเดียว มนุษย์ในโลกนี้อยู่ร่วมกันลำบากนะ และอยู่ไปอยู่มาก็ต้องตายจากกันไป ทางที่ดี โยมเอ๋ย อย่ายินดีในการอยู่ อย่าเสียใจในการตาย สิ่งเหล่านี้มันทำให้เรารู้จักทุกข์ อาตมานี่จะว่าดีก็ได้ จะว่าไม่ดีก็ได้ เวลาไปเห็นคนตายหรือคนที่กำลังจะตาย ใจมันไม่มีความรู้สึกอะไรเลย เพราะคิดว่า นั่น มันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ความรู้สึกขณะที่แลเห็นคนตาย ก็เหมือนกับแลเห็นไฟที่กำลังไหม้ท่อนไม้อยู่ โยมเอ๋ย เราจะอาศัยอยู่ในโลกนี้อีกนานสักเท่าไหร่ แล้วก็ต้องจากกันไป ให้รีบๆทำความดีกัน อย่าเอาแต่กินแต่นอน แล้วก็ปรุงเรื่องกิเลสตัณหา อาตมารู้ตัวเองดีว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีอะไรดีสักอย่าง รูปร่างหน้าตาก็ไม่สวยไม่งาม วาจาที่พูดกับเขามันก็ไม่ไพเราะไม่น่าฟัง แต่มันมีดีอยู่ข้างในนิดเดียวเท่านั้น คือเมตตาสงสารนี่แหละ อาตมาพูดจริงๆนะ ท่านพ่อหลีย้ำ ทั้งโลกเขานิยมกันที่คำพูด แต่อาตมาไม่เอาเลย ชอบเอาความจริงที่มีอยู่กับใจ เพราะถือว่าคำพูดนั้นเป็นของที่เราบ้วนทิ้ง ไม่ใช่ของเก็บของจริงอะไร ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใจ จะพูดดีหรือไม่ดีก็ตาม เพราะหรือไม่เพราะก็ตาม แต่ให้ใจมันดีอยู่ก็แล้วกัน โยมลองนั่งสมาธิดูสิ กิเลสจะได้เบาบาง วิธีนั่งสมาธินั้น ต้องทำความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังนั่งอยู่บนก้อนเมฆ หรือศาลากลางน้ำ หรือกลางทุ่งนา ปล่อยลมออกไปให้เย็นโล่ง ใจไม่เกาะเกี่ยวกับสัญญาอดีต อนาคต ทั้งดีไม่ดี ทำใจให้เงียบ แล้วกำหนดดูลมหายใจ เข้า พุท ออก โธ เบื้องต้นทำแค่นี้ก็พอ ท่านพ่อลีพูดจบลง เธอก้มลงกราบ ขอบใจในเมตตาธรรมของท่าน หลังจากนั้นมา เธอเป็นสตรีที่มีศรัทธาในทางพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยม นี่แหละท่านทั้งหลาย โดยที่สุดแล้ว ท่านพ่อลีเป็นผู้ชนะ ไม่หลงพัวพัน มัวเมา จมดิ่งอยู่ในอุ้งมือแห่งกิเลสมาร สมดังท่อนฮุกวรรคหนึ่งของบทเพลง สุดยอดแห่งความดี ที่แต่งประกอบสารคดีของท่าน กล่าวสรรเสริญคุณธรรมของท่านว่า วันเวลาหลงโลกได้หมดไปแล้ว หัวใจดั่งแก้วสดใสไม่หมองสี ไกลสุดฟ้าตามล่าหาสุดยอดความดี ท่านพ่อลีสละโลกีไม่อาลัย นี่คือท่านพ่อของเราที่เรารัก ได้สร้างสำนักสอนธรรมอันยิ่งใหญ่ ได้สร้างชีวิตแลกด้วยชีวิตที่จากไป นี่คืออุทาหรณ์สอนใจผู้ใฝ่ธรรม บทเพลงปราบกิเลสนี้ถ้าใครอยากฟังติดต่อทางวัดอโศกก็แล้วกัน ระวังช้าไม่ทันเขานะ ฟังแต่เพลงทางโลก ฟังแล้วเป็นบ้า ฟังเพลงธรรมะพระกรรมฐานไปแก้อาการบ้านั้นบ้างสิ